พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
Honda ADV 350 2025 ตอนไหนกันที่คนไทยจะได้ใช้รุ่นหน้าจอสี TFT Honda ADV 350 2025 รถมอเตอร์ไซค์ bigscooter สไตล์ SUV จากค่ายปีกนก Honda รุ่นปรับสเปค เพิ่มเทคโนโลยีหน้าจอสี TFT ที่ได้ทำการเปิดตัวนำมาก่อนในงาน EICMA แต่สุดท้ายแล้วที่งาน Thailand International Motor Expo ที่เพิ่งจบไป รถรุ่นดังกล่าวกลับไม่ได้ถูกนำมาเผยโฉมในบ้านเรา คำถามคือเมื่อไหร่ที่รถร่างอัปเดตสเปคคันนี้ จะถูกนำมาเปิดตัว หลังจากที่ฝาแฝดทางเรียบได้ทำการเปิดตัวในไทยไปก่อนแล้วตั้งแต่ช่วงกลางปี โดยรถสกูตเตอร์ยกสูงรุ่นใหม่นั้นยังคงถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกับรถรุ่นเดิม รูปลักษณ์ภายนอกของตัวรถก็เหมือนเดิมทุกจุด รวมถึงเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 1 สูบ 4 วาล์ว 330 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุด 29 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 31.5 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที ลูกเดิมลูกเดียวกับที่ใช้อยู่ในรุ่นทางเรียบอย่าง Forza 350 โดยมันจะได้รับการอัปเกรดอย่างการเพิ่มหน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ Honda Road Sync ที่สามารถควบคุมได้ผ่านปุ่มจอยสติ๊กที่ประกับแฮนด์ด้านซ้าย ซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเกรดแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในรุ่นทางเรียบด้วยเช่นกัน โดยพวกเราทีมงาน MotoRival ก็เคยพาทุกคนไปชมคันจริงกันมาแล้วถึงอิตาลี แต่แน่นอนว่าหลังจากที่รถรุ่นดังกล่าวไม่ได้ถูกนำมาเปิดตัวในงาน Motor Expo ก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราภายในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งในจุดนี้เองพวกเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปี ก่อนเข้างาน Bangkok International Motor Show 2025 โดยเราให้น้ำหนักกับกำหนดการที่ว่านี้มากจนเราเชื่อว่ารถรุ่นนี้จะถูกเปิดตัวก่อนงานใหญ่เพียงเล็กน้อย ก่อนที่จะมีการเปิดเผยค่าตัวและรับจองภายในงาน ที่เราเชื่อแบบนั้นก็เนื่องมาจาก Honda ADV 350 รุ่นแรกที่ได้ทำการเปิดตัวออกมานั้น ก็ทำการเผยโฉมครั้งแรกในโลกก่อนที่อิตาลีในงาน EICMA แต่ไม่ได้ถูกนำมาเปิดตัวในไทยทันทีในช่วงปลายปี เพราะค่ายปีกนกจะทำการส่งรถให้สื่อทำการรีวิวและทดสอบกันก่อนงานมอเตอร์โชว์เล็กน้อย และเมื่อลูกค้าได้ชมสเปคพร้อมรีวิวกันไปหมดแล้ว ก็ค่อยไปเปิดค่าตัวพร้อมเปิดจองกันในงานเลยทีเดียว จากข้อมูลทุกอย่างที่เราว่ามาจึงมีแนวโน้มสูงที่ว่าปีนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกัน ก็คือทิ้งเวลาให้รถรุ่นอื่นอย่าง PCX 160 เปิดตัวนำไปก่อนตั้งแต่ต้นปี แต่ Honda ADV 350 รุ่นใหม่ก็จะต้องเปิดตัวไม่ช้ามากจนไปแย่งแสงของรถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นที่จะเปิดตัวในงานเดียวกัน กำหนดเวลารูปแบบเดิมนี้จึงดูมีเหตุผลมากที่สุด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX
GPX.